ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว400 sub จะมี mod มาแจกนะคะ
เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแจกเจ้า Hilux Revo ก็ฉลอง100 320 sub นั่นเองเดี๋ยวผมจะไป400 sub นะคะ จะมี mod มาแจกใหม่นะคะโคตรสวย คันนี้นี่ผมมาแจกนะครับ ผมเห็นเลยผมก็เอามา ใครแจกต่อไปลิงก์คลิปด้วยนะ ใครแจกต่อไปลิงก์คลิปด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับโคตรเท่ครับ ภายในนะครับ ภายในโคตรแจ่มนะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้า Hilux Revo Z Edition นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นตู้นะครับ เป็น Hilux ตู้นะครับ สีชมพูนะครับหวานเหวที่หายเลย ดูไฟกันนะครับ ไฟติดนะ ไฟไม่ติดนะครับ ไฟหน้าทางนี้ติดนะครับ ไฟทางนี้ติดไฟดู ตู้ติดแล้ว ติดนะครับไปแล้วนะครับ ภายในโคตรแจ่มอ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพา เห็นนะเห็นเข็มวัดนี่ได้เลยนะครับ พอดีผมไปหาค้นเจอนะครับ แจกต่อไปลิงก์คลิปด้วยนะครับ ไป นี่ระบบแรกก็เอาตู้ลงนะครับ ระบบที่สองก็เปิดประตูด้านคนขับนะครับ ระบบที่สามก็ เปิดฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงก็เท่อะไปกัน นะครับนี่ภายในพวงมาลัยก็เลี้ยวได้ตามปกตินะครับ แล้วมันแรงครับแรง
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ